เงินดิจิทัลเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสได้เดินหน้าต่อในเงื่อนไขเดิมอย่างแน่นอน
ต้องครับเงื่อนไขที่พยายามทำกันอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่าจะสร้างเป็นดิจิทัลนู่นนี่นั่นเนี่ยผมคิดว่ามัน คงจะเกิดยาก แล้วก็ถ้าเกิดมันจะเกิดในรูปแบบอื่นคือการคงนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการจัดสรรเงินให้กับประชาชนเนี่ย อันนี้เนี่ยคาดว่า คงยังมีอยู่นะครับ การยกเลิกนั้นเนี่ย ก็อาจจะยกเลิกในลักษณะที่เป็นการปรับรูปแบบ ใหม่ในการที่จะ ดำเนินนโยบาย แล้วก็ได้การงบประมาณในปี 2567 ไปแล้ว 120,000 ล้านนะครับซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยก็รอในการที่จะ จัดสรรไป นโยบาย ที่เขาจะต้องไปคิดอย่างเช่นพวก Soft power เนี่ย ก็จะต้องลองไปคิดที่หาอะไรที่ ให้เกิดความรู้สึกน่าตื่นตาตื่นใจส่วนในโครงการเมกะโปรเจกต์ อันนั้นเนี่ยก็เลิกฝัน Land Bridge ก็คงจะไม่เกิดนะ นโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่เราติดตามกันมาดูตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาภายใต้การนำของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย ก็คือนโยบายเงิน 10,000 บาทนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีการตั้งคำถามแล้วว่าจะดำเนินนโยบายนี้ต่อหรือไม่อย่างไร ซึ่งผมคิดว่า ดูจากบรรยากาศในขณะนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าทางรัฐบาลใหม่ของคุณแพทองธารเนี่ยอาจจะยกเลิก การทำนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยการยกเลิกนั้นเนี่ย ก็อาจจะยกเลิกในลักษณะที่เป็นการปรับรูปแบบ ใหม่ในการที่จะ ดำเนินนโยบาย คือการคงนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการจัดสรรเงินให้กับประชาชนเนี่ย อันนี้เนี่ยคาดว่า คงยังมีอยู่นะครับแล้วก็ได้การงบประมาณ ในปี 2567 ไปแล้ว 120,000 ล้านนะครับซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยก็รอในการที่จะ จัดสรรไป ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่า จัดสรรเงินก้อนนี้โดยไม่ทำ เงินดิจิทัลเนี่ย แล้วก็จัดสรรไป ให้ถึงมือของประชาชนโดยตรงเลย เป็นเงินสดนะครับ ก็ถ้าทำได้ผมคิดว่าประชาชนก็คงจะ ยินดีมากกว่าที่จะ ได้รับเงินดิจิทัลเพราะเขาสามารถใช้เงินสดเนี่ย จากจับจ่ายใช้สอยที่หลากหลายได้โดยปราศจากข้อจำกัดแล้วมันก็อาจจะมีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าเงินดิจิทัลอีก เพราะว่าไอ้ตัวเงินดิจิทัลเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดมากมาย แล้วก็ ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ไหลไปสู่กลุ่มทุนขนาดใหญ่มากกว่าที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆซึ่งจะแตกต่างจากเงินสดที่สามารถ มีการกระจายอย่างหลากหลายถึงกันทุกหย่อมย่าแม้ว่าอาจจะมีบางคนอาจจะนำไปซื้อสินค้าประเภทที่อาจจะเป็นอบายมุขบ้างแต่ก็คงจะเป็น ส่วนไม่มากนักถ้าเทียบกับ คนที่เอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นนะครับ เพราะงั้นมีความเป็นไปได้นะครับที่เขาอาจจะปรับนโยบายอันนี้ แต่การปรับนโยบายอันนี้เนี่ยก็จะต้องปรับกลุ่มเป้าหมายลงนะจากเดิมที่อาจจะ 45-50 ล้านก็อาจจะเหลือ ประมาณสัก 20 กว่าล้านที่เป็นกลุ่มเปราะบาง หรือว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะมีรายได้ต่ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยก็ใช้เงินก็น้อยลงนะแทนที่จะใช้ 500,000 ล้านก็จะใช้ภายในวงเงินงบประมาณ แจกในปีนี้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็มีการจัดตั้งงบประมาณไว้แล้วประมาณ 160,000 ล้านนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องกู้นะครับถ้าไม่ต้องกู้ก็ไม่เสี่ยง ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ใช้จ่ายเงินไปแล้วก็ถ้าหากว่าเงินเนี่ยใช้ระบบแบบโอน ให้หาเข้าไปหาประชาชนเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอื่นๆไม่ต้องไปเสียเงินทำระบบ ดิจิทัลให้มันเสียเวลาแล้วก็สร้างปัญหาตามมาขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไอ้นโยบายที่มีความเสี่ยงน้อยแบบนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่รัฐบาล จะดำเนินการนะครับ ส่วน นโยบายอื่นที่รัฐบาลอาจจะมุ่งผลักดัน อย่างชัดเจนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าคุณแพทองธารเองเธอก็ ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อยู่ก็คือพวกนโยบาย Soft power ทั้งหลาย ซึ่งตรงนี้ก็ เมื่อมาเป็นนายกแล้วก็ควรจะ ผลักดัน ให้มากขึ้นทั้งในแง่ของจำนวนงบประมาณแล้วก็โครงการที่ ส่งเสริมสนับสนุน Soft power อย่างจริงจังนะครับถ้าสามารถดำเนินการเช่นนี้ได้เนี่ยมันก็อาจจะสร้างบรรยากาศ ที่ดีขึ้นในทางเศรษฐกิจได้เหมือนกันครับ ทีนี้พอ ทำนโยบายเสร็จก็คราวนี้ก็ถึงงานจริงนะครับมาแถลงนโยบายในสภาเสร็จ ถึงงานจริงเนี่ย สิ่งที่ คุณแพทองธารจะต้องเจอเนี่ยก็มีหลายอย่างนอกเหนือจากงานบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ย ก็อาจจะเจอ งานที่ ประเดประดังหรือว่าสิ่งต่างๆที่ประเดประดังมาจากภายนอกด้วยเหมือนกันเพราะว่า ตัวคุณแพทองธารเอง ก็เกิดในตระกูลชินวัตรและตระกูลนี้เนี่ยก็มีเรียกได้ว่ามี คู่หรือว่ามีโจทย์ทางการเมืองอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือว่า ก็จะมีการขุดคุยเรื่องราวประวัติต่างๆของคุณแพทองธารขึ้นมาให้สาธารณะได้รับรู้หรือไม่ก็อาจจะถูกจี้ในการตั้งคำถาม ไม่ว่าจะเป็นคำถามตั้งแต่เธอยังเป็นนิสิตอยู่ อย่างเรื่องของการรู้ข้อสอบก่อนไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีคน จี้ขึ้นมาในการตั้งคำถามก็ได้แล้วก็รวมทั้ง สิ่งต่างๆที่พูดไว้ในช่วงตอนหาเสียง การรับปากไม่ว่าจะ เป็นในเรื่องของ ค่าแรงที่จะว่ายังไงนะหรือแม้กระทั่งเรื่องทางการเมืองที่อ่อนไหวอย่างเช่นเรื่อง112เนี่ย ที่เคยพูดไว้ว่าจะให้สภาเป็นเวทีในการพูดคุยเนี่ย ยังจะมีอยู่หรือไม่อย่างไรก็คงจะมีคนตั้งคำถามในลักษณะนี้ที่จะต้องเผชิญหน้า ในอนาคตนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากจะเจอเรื่องของนโยบายเรื่องของประวัติ ที่จะถูก ดึงขึ้นมาสู่สาธารณะแล้วเนี่ย แรงกดดันอื่นๆที่คุณแพทองธารอาจจะเจอก็คือเรื่องของการต่อรอง กันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะครับเพราะแต่ละพรรคเนี่ยต่างก็หมายปองเก้าอี้ที่นั่งรัฐมนตรี ว่า บางพรรคเนี่ยก็รีบประกาศออกมาเลยนะว่ายังไงก็ขอ ตำแหน่งเดิมนะขอเก้าอี้เดิมอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย ก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะไม่ขอเปลี่ยน ตัวเก้าอี้นะก็ยังรักษากระทรวงเดิม หรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ประกาศชัด ว่าจะ ขอดูแลพลังงานต่อนะครับ อันนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยต่อรองกันต่อไปเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีกระแสข่าวว่าอยากจะดึงเอาในเรื่องของพลังงานเนี่ยเข้ามา ดูแลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการต่อรองแล้วก็ต้องบริหาร ความขัดแย้ง ให้ดี ภายใน พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง ส่วนภายในพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี โดยเฉพาะ รัฐมนตรีที่เป็นเป้าที่จะถูกปรับออกก็อาจจะมีอยู่2ท่านก็คือคุณสุทินกับคุณเกรียงนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกปรับออกเหมือนกัน อันนั้นก็คือการบริหาร ความขัดแย้งทั้งภายในพรรคและก็ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง ทีนี้เนี่ย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอก็คือว่าความคาดหวังของประชาชน ที่มีต่อรัฐบาลในการฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณแพทองธารยังดำเนินนโยบายแบบเดิม ไม่ได้มี นโยบายเศรษฐกิจอะไรที่ จะสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เธอเนี่ยประสบปัญหาในการบริหารได้ เช่นเดียวกันนะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ไล่เรียงสิ่งที่จะเป็นความท้าทายของท่านนายกนะคะในทุกๆมิติเลยทั้งเรื่องของการฟอร์มทีมคณะรัฐมนตรีเรื่องของการเดินหน้านโยบายและก็ปรับเปลี่ยนนโยบายบางอย่างนะคะรวมไปถึงสิ่งที่อาจจะเป็นแรงกดดันทางการเมืองสิ่งที่ต้องเจอแรงเสียดทานจากประวัติในอดีตนะคะแล้วก็ความคาดหวังต่อประชาชนนะคะในมุมของแพลตฟอร์มข่าวเศรษฐกิจนะคะที่เราติดตามมากที่สุดเนี่ยก็แน่นอนนะคะน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นการบริหารงานในอนาคตนะคะซึ่งท่านนายกก็ประกาศเอาไว้นะคะว่าจะพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตเศรษฐกิจนะคะแสดงว่ารู้ว่าขณะนี้เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอยู่นะคะเกิดปัญหาที่เศรษฐกิจเติบโตได้ต่ำนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าคือถ้าบริหารด้วยนโยบายแบบเดิมเนี่ย ต่อไปเนี่ยอาจจะไม่สามารถรับมือไหวนะคะอาจารย์ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยนะคะและนายกแพทองธารรวมถึงทีมที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยจะมี อาวุธจะมีนโยบายอื่นๆอีกหรือเปล่าที่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรวมไปถึง backup นะคะหรือว่าที่ปรึกษาพิเศษของท่านนายกด้วยนะคะจะมี โครงการใหม่ๆไหมมาเพื่อที่จะรับมือกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้
ก่อนที่ไปดูโครงการใหม่มาทบทวนโครงการเดิมสักนิดหนึ่ง คือตอนนี้เนี่ยตามแผนเดิมของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยที่เขาจะ
ค่ะ
พยายามที่จะหาเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำเนี่ย ก็คือ ไอ้ entertainment complex นะ ก็เรื่องของ คาสิโนอะไรพวกนี้นะ ที่กำลังเดินเรื่องแม้กระทั่งก่อนหน้าที่จะมีการวินิจฉัยคุณเศรษฐาเนี่ยก็มีการเรียกประชุมพูดคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้โครงการนี้เนี่ยมัน มีปมปัญหาอยู่เหมือนกันแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก เรื่องของการ คนจำนวนหนึ่งในสังคมไทยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการ เปิดคาสิโนซึ่งก็มีข่าวว่าจะเปิดหลายแห่งด้วยนะครับแล้ว ก็มีการตั้งคำถามว่าจะ ดำเนินการยังไง ในเรื่องนี้ ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ ผลประโยชน์อะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ก็อาจจะ ต้องทบทวนแล้วก็อาจจะต้อง คิดหาวิธีการหาเงิน เข้าประเทศด้วยวิธีการใหม่ๆมากกว่าที่จะไปทำ Entertainment Complex นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เขาใช้ไปแล้วแล้วก็ใช้กระตุ้นเนี่ย ก็คือให้ซื้อคอนโดนะครับ จาก ต่างชาติได้นะครับ เกินเท่าไหร่ล่ะจำตัวเลข 70% หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เช่นเดียวกัน มันก็ยังไม่สามารถที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วก็ยัง สร้างปัญหาถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่า ปมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยคืออะไรนะครับ สิ่งที่ ทุกคนเผชิญกันอยู่ตอนนี้ เรื่องของเศรษฐกิจก็คือว่า หนึ่งเนี่ยคือคนตกงานนะครับจะมีจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้อง มีโครงการที่จะ ก่อให้เกิดการจ้างงานใหม่ๆขึ้นมาส่วนจะเป็นโครงการอะไร นั่นก็เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องไปคิดแก้ปัญหานี้ อย่างที่สองก็คือว่าการลุกคืบของทุนจีนที่เข้ามา โดยเฉพาะแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ ทำให้การผลิตอะไรต่างๆของประเทศไทยเนี่ยก็มีปัญหาหมด SME ต่างๆก็มีปัญหา กรณีนี้เนี่ยจะจัดการอย่างไร ถ้าหากว่า จะจัดการโดย การขึ้นภาษีดังที่ บางประเทศเขาก็ใช้นะครับอย่างเช่นขึ้นภาษี 200% อันนั้นก็อาจจะเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งที่ สามารถทำได้แต่ว่าปัญหาก็คือว่า รัฐบาลจะกล้า ดำเนินการเช่นนี้หรือไม่กับการขึ้นภาษีนะครับ ถัดไปก็คือการ สนับสนุน ภาคธุรกิจใหม่ๆ SME ทั้งหลาย ที่เป็นธุรกิจที่สามารถส่งออกและก็แข่งขันในตลาดได้ แล้วก็จะต้องดำเนินการส่งเสริมโดยเฉพาะเรื่องที่คุณแพทองธาร เป็นประธานอยู่แล้วเนี่ยก็คือเรื่อง Soft power ทั้งหลายเนี่ยก็จะต้อง อุดหนุนและก็ส่งเสริมเรื่องนี้เนี่ยให้มากขึ้นลำพังเงินที่ ประมาณที่จัดสรรให้ไปประมาณ 5,000 ล้านเนี่ยมันก็คงจะไม่พอที่จะก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจในเชิงบวกขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้อง ดำเนินการอีกเนี่ยก็คือ เรื่องของการป้องกัน การหลอกลวงจาก call center อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะแต่ละปี ที่ผ่านมาเนี่ยก็สูบเงินคนไทยไปเป็นจำนวนมากแล้วก็สร้างปัญหาต่างๆมากมายทางสังคมทำให้บางคนก็ถึงขนาดล้มละลายบางคนก็ฆ่าตัวตายไปอันนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องที่จะต้อง แก้ไข ให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอโครงการใหม่ๆที่ รัฐบาลจะสามารถ คิดได้ ในช่วงเวลา3 ปีนะที่อยู่เนี่ยก็คือต้องเตรียมรับมือกับ การ disrupt ของพวกยานยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามา เพราะว่าการเข้ามาของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้ผู้ประกอบการ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็ประสบปัญหาแน่ๆ อีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการว่างงานอีกไม่น้อยเหมือนกันครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจากที่ผมพูดมันจะมีปัญหาเศรษฐกิจมากมายที่รัฐบาลก็จะต้องระดมสมองการให้ชัดเจนแล้วก็มีนโยบายหลักนโยบายรองอะไรบ้างที่จะก่อให้เกิดประโยชน์โภคผลทางเศรษฐกิจนะครับ ถูกต้องครับ เงื่อนไขที่พยายามทำกันอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่าจะสร้างเป็นดิจิทัลนู่นนี่นั่นเนี่ยผมคิดว่ามัน คงจะเกิดยาก แล้วก็ถ้าเกิดมันจะเกิดในรูปแบบอื่น หมายถึงว่าจะแจกเงินให้ชาวบ้านอันนี้คิดว่าเขายังทำอยู่ แต่ว่าอาจจะมี
ค่ะ
รูปแบบในการแจก ที่แตกต่างจากเดิม
ค่ะส่วนในมิติเรื่องของมุมมองภาพที่นักลงทุนต่างประเทศมองมานะคะเขาก็อยากจะเห็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ความมีเสถียรภาพนะคะบทบาทที่คุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นบุตรสาวของคุณทักษิณนะคะเป็นนายกเอง การเมืองจะมีเสถียรภาพมากขึ้นหรือเปล่าความราบรื่นความเป็นเอกภาพในการบริหารงานในรัฐบาลจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์การเมืองจะยังมีความเสี่ยงอะไรให้ฝั่งการลงทุนจะต้องกังวลใจอีกไหม
คือ ถ้าเขาไม่กระทำหรือว่าตัดสินใจอะไรสุ่มเสี่ยง ความเสี่ยงก็จะมีน้อยแล้วก็โดยเสียงที่จะมีของรัฐบาลเองเนี่ยมันก็เสียงข้างมากอยู่แล้วก็สามารถอยู่ได้จนถึง3 ปี ทำอะไรสุ่มเสี่ยงก็อย่างเช่นนี่แหละเงินดิจิทัลนี่แหละสุ่มเสี่ยงนะหรือว่าแม้กระทั่งคาสิโนก็สุ่มเสี่ยง หรือ โครงการ อื่นๆที่เข้าข่ายในลักษณะเดียวกัน ก็ที่สุ่มเสี่ยงอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเขาเลี่ยง และก็ไม่ทำก็ไม่เกิดความเสี่ยง ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าการบริหาร ความขัดแย้งภายในตัว พรรคร่วมรัฐบาลเองนะครับที่เขาจะ ต้องบริหารให้ดี ว่าไม่ให้เกิดความขัดแย้งจนกระทั่งเกิดการถอนตัว นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเตรียมการรับมือกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ให้ดีปลายปีนี้เนี่ยก็คงจะเจอการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็นนายกก็ตามเนี่ยรัฐบาลใหม่แต่มันก็สืบ เนื่องจากรัฐบาลเดิมเป็นพรรคเดิม เขาก็คงเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ถ้าหากว่า ไม่ทุจริต หรือว่าไม่ทำอะไรเสี่ยง เขาก็สามารถอยู่ต่อไปได้ ในระยะเวลา ปีนี้เนี่ยเขาคงจะอยู่ได้แต่ถ้า มากกว่าปีนี้ก็อันนั้นก็คงจะต้องดูเป็นระยะแล้วอีกอันหนึ่งที่อาจจะทำให้อยู่ได้มากขึ้นก็คือต้องปรับท่าทีในการตอบสนอง ของคุณแพทองธารต่อผู้สื่อข่าวในการตอบคำถามอะไรต่างๆเนี่ยต้องควบคุมการตอบคำถามให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าตอบคำถามไม่ดีแล้วก็ให้มีอารมณ์หลุดออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์โจมตี มากขึ้นอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะคือถ้า เราประเมินถึงภาพของครม.ชุดใหม่นะคะคุณแพทองธารหนึ่งเนี่ยนะคะที่ฝั่งของเศรษฐกิจมองเนี่ยก็หวังว่าจะมีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะคะจะมีรัฐมนตรีคลังที่เข้าอกเข้าใจการทำงานนะคะเพราะว่าล่าสุดนี้เพิ่งปรับไปทำงานไม่เท่าไหร่ก็มีต้องออกจากตำแหน่งไปแล้วนะคะอาจารย์ว่าพวกเราคาดหวังได้แค่ไหนนะคะกับทีมเศรษฐกิจแล้วก็ทีมกระทรวงเศรษฐกิจ
ก็เป็นคนเดิมๆอ่ะ คาดหวังแต่เดิมคาดหวังอย่างไร ของใหม่ก็คาดหวังไม่ต่างจากเดิมนะหรือว่าถ้าแต่เดิมไม่ได้คาดหวังของใหม่ก็คงไม่ต้องคาดหวังอะไรคือคงไม่มีอะไรใหม่ ไปจากเดิมเท่าไหร่นักเพราะว่าเขามีทรัพยากรอยู่แค่นั้น แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยที่มันมากกว่าตัวบุคคลก็คือตัวกรอบความคิด ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีกรอบความคิดใหม่หรือว่ากระบวนทัศน์ใหม่ในการมองเศรษฐกิจมิติใหม่เนี่ยแล้วก็ยังทำแบบรูปแบบเดิมๆความคาดหวังต่างๆเนี่ยคาดหวังไปก็สิ้นหวังเปล่าๆนะครับ
ค่ะกันท้ายที่สุดนะคะอาจารย์ประเมินว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ไหมคะภายใต้ ยุคของนายกคนใหม่นะคะที่เป็นสิ่งที่เป็น เชิงบวกนะคะให้กับภาพของประเทศความเชื่อมั่นและก็เศรษฐกิจ
ก็ที่ เห็นอะไรใหม่เนี่ยก็คือว่า ตัวนโยบาย ที่เขาจะต้องไปคิดอย่างเช่นพวก soft power เนี่ย ก็จะต้องลองไปคิดที่หาอะไรที่ ให้เกิดความรู้สึกน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้อันนี้ก็ต้องเป็นการบ้านหนักของตัวรัฐบาลเองที่จะต้องไปคิด ส่วนในโครงการเมกะโปรเจกต์ อันนั้นเนี่ยก็เลิกฝัน Land Bridge ก็คงจะไม่เกิดนะ ก็คงจะเลิกฝันไป
เพราะอะไรคะ
อะไรนะครับ
เพราะอะไรคะ Land Bridge ที่จะไม่เกิด
ก็ไม่มีใครสนใจมาลงทุนแล้วก็มันไม่คุ้มค่านะครับ มีอันหนึ่ง ที่จะปรับโครงการ Land Bridge แล้วก็ในรัฐบาลเก่าเขาทำกันอยู่ นะอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ก็เรียกว่าเป็น Oil Bridge ก็คือว่าแทนที่จะขนถ่ายสินค้า ระหว่างสองฟากฝั่ง ที่จะต้องมีโกดังเก็บของ ตู้คอนเทนเนอร์ขนย้าย ก็เปลี่ยนจาก Land Bridge เนี่ยเป็น Oil Bridge ก็คือถ่าย น้ำมันจากฟากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่งให้เรือผ่านเรือบรรทุกน้ำมัน เพราะว่าการถ่ายน้ำมันเนี่ยมันไม่ต้องมีการไม่ต้องเสียเวลามา ยกของใส่โกดัง แล้วก็ยกขึ้นยกลงอันนี้ไม่ต้องเพราะว่าผ่านใช้ระบบผ่านท่อลงไป อันนั้นเนี่ย ถ้าผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นได้มันก็เป็นสิ่งใหม่ ในทางบวก
ได้ ค่ะ เราก็จะติดตามการทำงานของท่านนายกคนใหม่นะคะ แล้วก็รัฐบาลต่อไปนะคะ คงได้เรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยกับพวกเราอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์พิชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ